จบศึกรอบ Battle The Voice Thailand 2024 เผยโฉมผู้เข้าแข่งขันที่ได้เข้าสู่รอบต่อไป สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันรอบ Battle ของรายการ The Voice Thailand 2024 เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันที่สร้างความหนักใจให้กับโค้ชอยู่ไม่น้อย ที่จะต้องให้ผู้เข้าแข่งขันภายในทีม แข่งกันเองโดยโค้ชทั้ง 4 ท่านได้เลือกลูกทีมเข้าสู่รอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยจำนวนทีมละ 6 คนและใช้สิทธิ์ steal ลูกทีมจากทีมอื่น 1 คน ซึ่งการแข่งขันรอบ Battle ที่ผ่านมาผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนต่างโชว์ศักยภาพแบบไม่มีใครยอมใคร งัด skill การร้องออกมาฟาดกันแบบสุดฤทธิ์เพื่อแย่งชิงเข้าสู่การแข่งขันในรอบต่อไปสำหรับทีมโค้ชก้อง โค้ชเจ้าของ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่หนูชอบพี่มาก ได้ทำการเจียระไนผู้เข้าแข่งขันแบบเข้มข้นขั้นสุดทำให้เหลือลูกทีมตัวจี๊ดที่น่าจับตา ได้แก่ ลูกจันทร์สาวเสียงทรงพลัง ป๊อปปี้ ที่มีเสียงนุ่มละมุนเป็นอาวุธเด็ด 9 ครูภาษาไทยเสียงเพราะจากแดนใต้ ปั่นปัน หนุ่มน้อยขวัญใจสาวๆ และสองหนุ่มสุดร็อกอย่าง กี และก๊อตพร้อม steal แนทจากทีมโค้ชโอ๊ตมาเป็นสมาชิกในทีม เรียกได้ว่าลูกทีมโค้ชก้องมีครบทุกแนว พร้อมขึ้นสังเวียนรอบต่อไป ด้านทีมแม่ทุกสถาบันอย่าง โค้ชคิง เก็บตัวเต็งไว้เพียบ ลั่นเตรียมดันมวยรองขึ้นชกในรอบต่อไป โดยลูกชายในทีมโค้ชคิงประกอบไปด้วย ช่างเดี่ยว ช่างซ่อมรถมัสเซอร์ที่รักในการร้องเพลง ตามมาด้วย แพทริก และยีน สองหนุ่มที่มีเสียงร้องเป็นเอกลักษณ์ และลูกสาวในทีมโค้ชคิงนำทีมความน่ารักโดย ขวัญใจ สาวน้อยเสียงใส น้ำหวานประภาวดี และลิลา สองสาวมากความสามารถ ปิดท้ายด้วย ข้าวปั้น ที่โค้ชคิง steal ตัวมากจากทีมโค้ชโอ๊ต ต่อกันที่ทีมของโค้ชมาสเซอร์ โค้ชจ๋าย มีตัวท็อปอย่าง เอก เจ้าพ่อสายวากตำนาน underground เมืองไทย ไกด์ที่สร้างกระแสเพลงหนอนผีเสื้อให้กลับมา fever อีกครั้งในปี 2024 นอกจากนี้ยังมี ชมพู่ เก๋ บีทีใบเตย สามสาวสไตล์ลูกทุ่ง และเบล อาร์ติสสาวเสียงดีและผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายในทีมโค้ชจ๋ายได้แก่ พลอย นักร้องสาวที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่โค้ชจ่าย steal มาอยู่ในได้ทีมสำเร็จหลังจากเคยพ่ายโค้ชโอ๊ตในรอบ blind audition ปิดท้ายที่ทีมของโค้ชสายเปย์โค้ชโอ๊ตที่ถือว่าเป็นโค้ชใหม่ประจำซีซั่นที่มาแรงแบบสุดๆ นอกจากลูกทีมที่โค้ชโอ๊ตเลือกให้เข้าสู่รอบต่อไป ลูกทีมที่ไม่ถูกโค้ชโอ๊ตเลือกยังถูกโค้ชทั้ง 3 ท่าน steal ไปแบบรัวๆ เรียกว่าทีมโค้ชโอ๊ตน่าจับตามองเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็น อาลามิน่า เหวยเหวย พาย สามสาวสามสไตล์การร้องที่โดดเด่นกันแบบสุดโต่ง พรฟลอย ผู้เข้าแข่งขันที่มาเป็นคู่พร้อมกับลายประสานเสียงแบบลงตัวขั้นสุด เจมส์หนุ่มหาดใหญ่เจ้าเสน่ห์ และหนุ่มมาดเข้ม ออมสิน ปิดท้ายด้วย ทาลิยา ที่โค้ชโอ๊ตได้โอกาส steal มาจากทีมโค้ชคิมถือว่าเป็นทีมที่รวมผู้เข้าแข่งขัน top form เอาไว้เลยทีเดียว เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับรายการ The Voice Thailand 2024 พลาดไม่ได้สำหรับการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์มาดูกันว่าโค้ชทั้ง 4 จะดึงเอาความสามารถที่ซ่อนอยู่ของลูกทีมแต่ละคนออกมาฟาดฟันกันขนาดไหน ติดตามความสนุกสุดมันใน The Voice Thailand 2024 ได้ทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาทางช่องวัน 31 และสามารถรับชมความสนุกย้อนหลังได้ทาง Netflix ตามติดทุกความเคลื่อนไหวของรายการได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ The Voice Thailand 2024